ล่าสุดทหารเขมรออกมาเตือนทหารไทยนะครับ อย่าห้าวอย่าเก่งกับทหารเขมรนะครับนะ ตอนปี 54 นะครับ ทหารไทยวิ่งหนีทหารเขมรนะครับ ตอนนี้ทหารเขมรไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับท่านผู้ชม มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยมากขึ้นกว่าเก่านะครับท่านผู้ชมนะ ทหารเขมรคนนี้ยังบอกว่าแต่ก่อนทหารเขมรมีแต่คนแก่ ตอนนี้ทันสมัยขึ้น มีวัยรุ่น มีทหารหนุ่มที่คอยจะสนับสนุนทหารเขมรสู้กับทหารไทย ตอนปี 54 ร้องไห้ยังไม่พอนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ทหารเขมรออกมาขี้โม้อีกแล้วครับท่านผู้ชม บอกว่าไม่เกรงกลัวทหารไทยนะครับ เตือนทหารไทยอย่ามายุ่งกับทหารเขมร เพราะเขมรไม่เหมือนเดิมแล้วครับท่านผู้ชม มารับชมคลิปได้เลยครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ พี่น้องทุกคนอยู่ประเทศไทยใช่ไหม ไม่ต้องกล้าหลายหรอก แต่ตอนนี้คือมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่ปราสาทตาหมอนใช่ไหม คือมีทหารเสียม หรือว่าเป็นขโมยว่าเป็นครอบจองได้ปราสาทพระวิหาร ระวังนะ ไม่ต้องนะ เอ็งจำได้ไหมครับ ยิงกันอยู่ปราสาทพระวิหารนะ กลัวนะ ยิงกัดทหารไทยแล้ว ไทยสู้ไม่ได้หรอกใช่ไหม ไม่ต้อง เอ็งดอกตัว หลบตัวก็หลบได้นะ ไม่ต้องนะใช่ไหม ระวัง อันตรายมากนะ ไม่ต้องกลับกัมพูชานะ ทหารหลายปีแล้ว บทพิสูจน์ทุกๆ คน ทุกๆ ทีอะ คนแก่ๆ ใช่ไหม ไม่ใช่เป็นคนวัยรุ่น คนเด็กๆ ก็ยิงอีกแล้วก็กลับไปวิ่งไปแล้วนะ ช่วยแส
นะครับ ทหารเขมรออกมาเตือนทหารไทย ออกมาเตือนคนไทยนะครับนะ อย่าห้าว อย่าเก่งกับทหารเขมร ไม่อย่างนั้นจะเหมือนปี 54 ร้องไห้นะครับนะ โทรมาวิงวอนให้ทหารไทยนะครับ หยุดยิงนะท่านผู้ชม ที่ไหนได้นะครับ ยังไม่หลาบไม่จำนะท่านผู้ชม ต้องการที่จะเป็นปุ๋ยรากมะม่วงอีกแล้วครับท่านผู้ชมนะครับนะ ตอนที่โทรมาเนี่ย ยังไม่หลาบไม่จำนะท่านผู้ชมนะ นายพลเขมรคนนี้ ทหารเขมรคนนี้ยังไม่หลาบ ยังจะห้าวอีกนะท่านผู้ชม แค่ภาษาอะไร แค่ประเทศไทย คนไทยเนี่ยปิดด่านนะครับ ชาวเขมรก็ดิ้นแล้วนะครับ พากันโวยวายแล้ว ขนาดไทยปิดด่านนะครับ ตอนนี้ไทยปิดด่าน ขนาดเขมรยังดิ้นแล้ว ชาวเขมรจะอยู่ยังไง จะกินยังไงนะครับ คิดก่อนนะ ถ้าจะรบกับไทยนะ คิดดูดีๆ มหาอำนาจอย่างประเทศไทยนะครับ เป็นที่ยอมรับของคนในโลกนะครับ แม้แต่หลายประเทศยังยอมรับ แม้แต่หลายประเทศยังเกรงกลัวนะครับ นับประสาอะไรนะครับ กับประเทศเขมร ประเทศกัมพูชานะครับ ไทยเขาจะ กลัวนะครับ ไทยไม่เคยกลัวใครนะครับ บอกเลยว่าถ้าคิดจะลองดีต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับ บริหารประเทศให้รอดก่อน ด้านการสินค้าอะไรต่างๆนะครับ ผลิตให้เป็นนะครับนะ อย่านำเข้าจากประเทศไทยก่อน ขนาดไทยปิดด่านงดส่งสินค้าก็ยังพากันดิ้นแล้วชาวเขมรนะ แล้วจะเอายังไงนะครับนะ แถมทหารคนนี้ออกมาเตือนบอกว่าอย่าห้าวกับทหารเขมร ตอนเขาพระวิหารปี 54 นะครับ ทหารเขมรมีแต่คนแก่ๆนะครับ ที่พากันบุกมายังเขาพระวิหารนะท่านผู้ชม ตอนกับปะทะกับประเทศไทยนะครับ ปะทะกับคนไทย ทหารไทย บอกว่ามีแต่ทหารแก่ๆ ตอนนี้เขมรไม่เหมือนเดิมแล้ว เปลี่ยนไปแล้วนะครับนะ จากยุค 50 ปีที่แล้วเขมรยังไม่มีอาวุธที่ทันสมัยนะครับ ตอนที่ยิงเข้ารัวๆเข้ามายังทหารไทยนะครับ ตอนนี้ทหารเขมรไม่มีทหารแก่แล้ว ปลดประจำการไปแล้วนะครับ มีแต่วัยรุ่นนะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับ ที่มาเป็นทหารแล้วก็มืออาชีพนะครับ พร้อมที่จะสู้กับทหารไทยนะครับ ช่วงหนึ่งที่เห็นคลิปออกมาปะทะทหารไทยนะท่านผู้ชม ทหารเขมรกับทหารไทยปะทะกันนะ ปะทะคารมกัน เหิมเกริมจริงๆ ไม่ลงรอยจริงๆ ท่านผู้ชมนะครับ อย่าคิดว่าไทยนี่เกรงกลัวเขมรนะครับ บอกเลยว่าถ้าคุณได้อาวุธใหม่มาเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะชนะประเทศไทยนะครับ คุณต้องคิดดีๆก่อน เศรษฐกิจประเทศไทยกับเศรษฐกิจกัมพูชาเขมรเนี่ย มันแตกต่างกันคนละระดับนะท่านผู้ชม <laughs> ติดอ่างแล้วครับท่านผู้ชม ว่ามันอยู่คนละระดับนะครับ มันไม่ใช่ระดับเดียวกันนะ บ่าวกีต้าร์อยากจะบอกว่าไทยกับเขมรนะครับ อย่าคิดว่าได้อาวุธมาจากประเทศจีนนะครับ ซื้ออาวุธมาจากประเทศจีนหลายๆประเทศเข้ามาสนับสนุน อย่างฝรั่งเศสแบบนี้นะ ที่คอยสนับสนุนนะ มันก็ไม่ได้เกี่ยว มันไม่ได้มีตัววัดว่าเขมรจะเก่งหรือว่าจะสู้ไทยได้นะครับ ลองคิดดีๆก่อนนะครับนะ สมมติว่าปิดพรมแดนเนี่ย ไล่แรงงานเขมรกลับประเทศหมด เดือดร้อนกันแน่นอนนะครับ มาปิดด่านพรมแดนหมดเนี่ย เขมรทำมาหากินไม่ได้เลยทีนี้นะครับ เดือดร้อนกันหนักนะครับ สินคงสินค้าอะไรก็เอาไปจากไทยหมดนะครับท่านผู้ชม บ่าวกีต้าร์สิบอกเลยว่าคิดดีๆนะครับ ที่จะต่อสู้กับประเทศไทย คิดจะ นะครับ ปะทะกับทหารไทยมันไม่ง่ายนะ อย่างเมื่อข่าวออกมาเนี่ยก็เห็นอะไรวะ ขนมที่ไปยื่นยูเนสโก ขนมจีนกับแกงเขียวหวานนะครับท่านผู้ชม เจอยูเนสโกปัดตกนะท่านผู้ชม อับอายอายขี้หน้าหมดนะครับ ขนมจีนพื้นเมืองของไทย แกงเขียวหวานก็เป็นของไทย จะไปยื่นทำไมนะครับ อย่าเคลมของคนอื่นนะครับท่านผู้ชม อย่างปราสาทตาเมือนธมนี่ก็นะ อย่างนักท่องเที่ยวขึ้นไปถ่ายรูปร้องเพลงแบบนี้นะครับ ไม่ได้ ทหารเขมรสั่งห้ามไม่ให้ถ่ายนะครับ แล้วก็อย่างเขมรขึ้นมาเนี่ย อย่างขึ้นมายังดินแดนของไทยเนี่ย มาร้องเพลงมาถ่ายรูปอย่างนี้ มันไม่ใช่นะครับ คุณต้องรู้ว่าดินแดนของคุณ คุณสามารถร้องได้ แต่ถ้าไม่ใช่ของคุณนี่ คุณไม่สามารถที่จะมาร้องเพลงชาติของตนเองได้ เชิงสัญลักษณ์ปลุกระดมนะครับ รักชาติของคนเขมรมันไม่ใช่นะครับ ถ้าจะร้องต้องไปร้องที่ประเทศตัวเอง ร้องที่ดินแดนของตัวเองนะครับ บอกเลยว่าถ้าคิดจะสู้กับทหารไทยนะครับ แม่ทัพภาคที่ 2 เตรียมความพร้อมแล้วนะครับ งานนี้ไทยก็ไม่ยอมนะครับท่านผู้ชม ไทยเอาจริงนะ บอกเลยว่าเขาเตรียมพร้อมแล้วนะครับ มีนายพลระดับสูงนะครับ มาเยือนประเทศไทยนะครับ นายพลเขมรมาเยือนไทยอย่างเป็นทางการ ที่สถานการณ์นะครับ ตอนนี้กำลังนะ ไม่ดีนะท่านผู้ชม ทางนายพลเขมรก็เดินทางมายังประเทศไทยนะครับ อย่าไปยอมนะครับ ประเทศนี้ไม่จริงใจกับเราแน่นอนท่านผู้ชม ไม่ว่าจะหลายเพื่อนบ้านก็เคลมกันไปหมดนะท่านผู้ชมนะครับ ฝากไปถึงไอ้ทหารเขมรนะครับ ที่บอกว่าอย่าให้ทหารไทยมาห้าวกับทหารเขมร เพราะว่าเขมรตอนนี้เก่งขึ้นแล้ว เก่งไม่เก่งก็เตรียมกระสอบปุ๋ยไว้ใส่รากมะม่วงแน่นอนนะครับ ทหารเขมร กาเขมร ปุ๋ยรากมะม่วงนะครับท่านผู้ชม